มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนครับ กำลังรับชมรับฟังผ่านช่องวิทูรย์เสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดครับ กับบรรยากาศ <coughs> ว้าย พี่น้อง อยู่ที่พุ้น หน้าเทศบาลตำบลม่วงหวาน โอ้ย พุ้นนะ มื้อนี้เฮามีงาน มื้อนี้เฮามีงาน พี่น้อง นะครับ เป็นสนามกีฬา นี่คือหลังเวทีครับ พุ้น บ้านเจ้าภาพ ได้ยินบ่ครับ กำลังลำ เป็นตาม่วนแท้ ทานบุญเพิ่นก็ลำให้ฟังครับ ติดตั้งแต่เมื่อคืนครับ ได้นอน 2 ชั่วโมงก็เลยมาลุยต่อ นอนก็บ่หลับครับ เป็นสนามกีฬาครับ ข้างเทศบาลตำบลม่วงหวาน เชิญครับ ตรงนี้เบสขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะได้ขึ้นนั่งร้านต่อ เพชรลำเพลิน ติดถนนใหญ่ครับ ทางไปเขื่อนอุบลรัตน์ตรงข้าม โอ้ย คนบ่ใส่เสื้อ ครับ คุณเจ้าภาพ บ้านเจ้าภาพเด้อนะ คันนาเขาบ้านเจ้าภาพ
ไม่งานแมคโครข่อยที่จำนับเลย
ฮะ
งานแมคโครของเขาแล้ว
ลำโพง พี่น้องกำลังใจมาแรงครับ คุณเทศบาลม่วงหวานครับ แม่ค้าก็มีครับหั่น พุ้น พี่น้อง ทีมงานเครื่องเสียงก็กำลังลง ของเฮาก็พัก 2-3 ชั่วโมง <coughs> ชุดหนึ่งกำลังเดินทาง กับบรรยากาศพี่น้อง วันนี้วันที่ 25 โอ้ เสียงหมอลำ เสียงเพลง ปากว่าไม่แต่ใจรัก อีกครั้งหนึ่งครับ กำลังสิลง ประตูก็สิได้ออกไปข้างนอกนี่ คิดเบิ่ง คิดว่า กลางคืนมันแนมไปเห็นทางพี้ครับ เกือบบ่พอดี โอ้ ไป จวด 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 ตอนเช้าเพิ่นต้อนรับแขก เป็นตาม่วนพี่น้อง
เรากินแล้วเราจะได้ทำงาน ใช่ ได้ น้ำมา
โอ้ อุดมสมบูรณ์แท้เพิ่น มีแต่มั่นใจเนาะ เสื้อก็บ่ใส่
เนี่ยรถเรา
นี่ครับ ทีมงานเครื่องเสียง พี่น้อง บรรยากาศเบิ่ง สถานที่เหมาะเจาะพอดี
ไปอยู่ดีแหละไป
เหมาะเจาะพอดี นี่ก็พอดีทั้งพี่
ว่าไงเฮียหวัง
ลำเพลิน เด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงฟังหมอลำกลางเว็นก็มีนะครับ <coughs> อุ่น สีแหบไปซื้อวัตถุดิบมาแล้ว ครับ บรรยากาศพอดีพอดี เหมาะเจาะเลยครับ น่าจะเป็นงานฟรีครับ เห็นแล้ว ตี 5 ครึ่ง มันนอนบ่หลับดอก ได้หยังบ่เนี่ยนะ
พี่น้องสนับสนุนกันอาหารเครื่องดื่มมา
เตี้ย จากไส
มีพ่อจิ๊กซอว์พี่มอมแมม
อ๋อ ครับ
แม่ย่าฟอง แล้วก็พ่อเผด็จ
ขอบคุณครับผม
กินได้พอเด้อเครื่องดื่ม
ครับครับ นี่
กาแฟ
เนี่ยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ
พี่น้องว่าหาช่องไลฟ์ให้เบิ่งอย่างนี้เด้ แบตช่องนี้สิเบิด เดี๋ยวอันพ่อเพิ่นหาให้เด้อพี่น้อง
ได้
ได้ดูแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวสิไลฟ์ให้เบิ่งอยู่ครับ เมื่อคืนมันบ่มีเวลา มันทั้งมืดทั้ง แบ่งให้ทีมงานเครื่องเสียงเพิ่นแน่น่ะ เมื่อคืนก็ฮอดตี 5 ครึ่ง ก็ให้เพิ่นนอน อีกชุดก็เอาของเดินทางอยู่ครับ นี่ครับ ขอบคุณเด้อสำหรับเครื่องดื่ม ขอบคุณหลายๆ ครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ครับ ติดตามคลิปหน้าหรือไลฟ์สดหน้าต่อไปครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะทำงานต่ออีก นี่ครับ